ใครที่ไม่ชอบผัก จะได้กินผัก <laughs> ผักกาดโยม ผักกาดนะ หวานๆ โยม ผักกาดกรอบๆ ล้างมาสะอาดสะอาดสดๆ คุณโยมนะ ซึ่งจ๋อนี่เล่นไปแบบอันใหญ่ๆ เลยคุณโยม <laughs> ผักกาดกอใหญ่ๆ นะ โอ้ย คันนะลูก นะ ให้ FC เกาให้ไหม รับสมัคร FC จับจ๋ออาบน้ำหน่อยเร็ว จะได้ไม่คันเนาะ มาหาเหาให้จ๋อก็ได้ ส่วนมาก FC มาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้นะ ก็กลัว <laughs> ขนาดมีฟันเดียวนะโยมนะ ฟันมีซี่เดียวนั่นเอง จ๋อ เป็นไง อร่อยปะลูก นะ ก็กินแบบน่าอร่อยคุณโยมนะ กินน่าอร่อยมาก จ๋อ <laughs> จับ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 เลยนะ ก็คือผักก็ดีที่สุดคุณโยมนะ อาตมาภาพก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะ โยมมาถวายส่วนหนึ่งก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ข้างนอกนะ เพราะว่าถ้าเย็นเกินไปนะ จ๋อก็จะไม่ค่อยกิน ดังนั้นก็จึงส่วนหนึ่งเอาไว้ตู้เย็น แล้วก็เอาออกมาทีละกอเงี้ยนะ
ขอทางเลยครับคุณพี่ ผมจะเอากุญแจรถครับ
จ๋อ จ๋อ ไงลูก อร่อยไหมนะ เดี๋ยวนั่งกินเดี๋ยวทำปากแจ๊บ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  <laughs> ยังไงลูก อร่อยป่ะ ฮะ เอ้ย อิ่มยัง อิ่มยัง ฮะ อิ่มแล้วเหรอ หรือว่าได้ยินเสียงหมามา ตัวไหนมาอีกเนาะ มองดูหมาคนเดียวว่าตัวไหนมา เจ้าเฮงมา ไม่เป็นไรนะ จ๋อไม่กลัวนะ เจ้าเฮงยังเป็นหมาเด็กอยู่ กินต่อลูก กินไป <laughs> แซ่บๆ คุณโยม แซ่บๆ มอมๆ เลย <laughs> นะ เห็นหมาอยู่ข้างหลังคุณโยม ระแวง ระแวง ระแวงหมาอยู่ข้างหลัง น่าเจ้าเฮงนั่ง <laughs> แลบลิ้น เจ้าเฮงกลัวนะ กลัวจ๋อนะโยมนะ จ๋อไล่ดึงหางเลยนะ วิ่งไล่จับหางเลยนะ นักเลงโยม ต้องยอมรับ นักเลงจ๋อ ธรรมดาที่ไหนนะ นะกินแบบฟินเวอร์เลยโยม นะจับกินพอปันคนเว้ย ดูนิ้วเองดูจะดิจะก้านนิ้วเองจับนิ้ว นะ จับกินอย่างกับ คนเอา หมดแน่นอนอันนี้นี่หมดแน่นอนเนอะเป็นยังไงอร่อยไหมลูก ไม่ต้องห่วงนะโยมนะ จ๋อ กินได้ทุกสถานการณ์โยม จ๋อกินได้ตลอด ก็ไปนอนที่ต้นฉำฉามา จนฉำฉาใหญ่ถึงว่าเอ๊ะหลวงตาเชิดไปตอนเช้าไปให้กินนะ จ๋อไม่กินโยมนะ นอนเฉย นะที่แท้นะก็ไปเก็บนะมะละกอกินเองนะมะละกอที่หลังกุฏิอาตมาภาพคนโยมมันสุก นะถ้าสุกส่วนมากพระไม่ได้ฉันหรอกโยม นะจ๋อเก็บหมดละนะขอเก็บเรียบ นะไม่ทันได้ฉันหรอกพระ นะ นี่คนกินอยู่นี่โยมนี่นู่น <laughs> มุดหน้าเอาไปกินเลยเป็นไงล่ะ โอ้ โอ้แน่นอนโยมบิเอา บิกินข้างในแล้วคราวนี้ นะใกล้จะอิ่มก็อย่างนี้คุณโยม พอใกล้จะอิ่มก็จะประมาณนี้แหละ นะ อ่ะข้างในมันเน่าแล้วลูกง่ายๆกินไป เอ้ยจ๋อ แซ่บๆคนเยอะ <laughs> นะรู้สึกว่า ใกล้จะอิ่มแล้วครับ <laughs> อ่ะ <laughs> ไม่ต้องยิ้มลูกกินไป อันนี้ก็เป็นถั่วลิสงคุณโยมนะถั่วลิสงนะอย่างดีโยมมาถวายนะไว้ให้จ๋อ ก็เป็นถั่วลิสงรู้ด้วยนะโยมนะกัด ปอกกินนะข้างใน นะเขารู้นะรู้ของเขาเอง นะก็ไม่ธรรมดาโยม ถือว่าเขาก็ รู้ภาษานะจ๋อนี่ถ้าใครจะบอกว่าจ๋อไม่รู้ภาษานี่อาตมาเถียงเลยนะโยมนะ รู้ยิ่งกว่าอะไรอีกนะ <laughs> พบสุขก็รู้โยมนะพบสุขก็รู้
แมว
คาบตะแมวนะวันๆนั่งเฝ้าตะแมวโยมเอ้ย แล้วคาบแมวไปเล่นไปแล้ว แม่มันเอาหนีขึ้นข้างบนกุฏิก็นู่นไปนั่งเฝ้าอยู่บนกุฏิ แล้วคาบแมวมาเล่นข้างล่างโยม มีแต่น้ำลายเต็มไปหมดนะ
ตายแล้วตัวหนึ่ง
<laughs>
ตายตัวหลัง
แล้วหลวงพี่เบียร์เป็นไงเรื่องดับดูเรื่องไหม
หลวงพี่เบียร์เดินมากี่หลวงพี่อาจารย์ เดินมากี่นู่นน้องกระปี
จ๋อแซ่บๆโยม กินแซ่บๆ ตอนนี้ก็กิน ถั่วลิสงโยม นะถั่วปากอ้า <laughs> ต้องอ้าปากกิน ประมาณนี้ครับโยม ท่านประธานจ๋อ ก็กินแซ่บๆคุณโยม ภาษานะนั่งกินเป็นด้วย ยังไงอร่อยไหม <laughs> ท่านประธานจ๋อ แซ่บๆคุณโยม กินถั่วลิสง โกแก่มันทุกเม็ด
ถ้าเวียหลวงพี่เก็บไอ้รองเท้ามาไว้ก็ไอ้นาของหลวงพี่อ่ะ
แซ่บ กัดกินเป็นด้วยนะโยมนะ กินข้างใน อร่อย